สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่วัดท่าการร้องนะคะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ มาขอโชคลาภเจ้าแม่ตะเคียนทองณวัดท่าการร้องแห่งนี้นะคะ งวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะ มาส่องไปพร้อมๆกันเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้เราก็จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ส่องไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ช่วยกันดูช่วยกันส่องนะคะ ถ้าคุณผู้ชมทางบ้านมองเห็นเลขตัวไหนก็คอมเมนต์บอกกันบ้างนะคะ ส่วนตัวแอดก็มองเห็นตัวเลขแล้วนะคะ ตรงจุดนี้ จะจ้องให้คุณผู้ชมได้ชมนะคะ ก็ลองส่องดูค่ะ เผื่อเจ้าแม่จะให้โชคให้ลาภนะคะ แอดมองเห็นเลขตรงจุดนี้นะคะ เดี๋ยวจะทำเป็นภาพนิ่งไว้ให้ชมนะคะ จะได้สะดวกในการส่องค่ะ ตรงจุดนี้เลยนะคะ ตรงจุดนี้ข้างบนแอดมองเป็นเห็นเป็นเลขศูนย์สี่นะคะ ข้างล่างมองเป็นเลขหนึ่งห้าหรือเจ็ดห้าก็ได้นะคะ คุณผู้ชมทางบ้านมองเห็นเป็นเลขตัวไหนอย่างไรก็คอมเมนต์บอกกันบ้างนะคะ ตรงจุดนี้เลยนะคะ เรามาสรุปตัวเลขกันเลยนะคะ ตัวเลขก็มีตามนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีตลอดปีตลอดไปค่ะ